ครับผม
เรื่องรูปร่าง
เรื่องหุ่นใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องที่เจอประจำครับเจอเรื่อยๆอยู่แล้วก็บางคนเนาะบางทีใช้โซเชียลเป็นที่ระบายอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเจตนามาแบบไหนอะไรเงี้ยก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าแน่นอนครับเรา ผมเองเป็นแฟนเขาผมก็ happy เขา happy ผม happy ผมผมจบที่ตรงนั้นครับผม
ตัวเขาเบื่อไหมคะเพราะว่ามันแบบไม่หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยโดนตลอดเลย
มันมันก็เหมือนสิ่งที่เราต้องเจอเรื่อยๆอยู่แล้วก็มันถามว่ามันเบื่อมันก็เบื่อเป็นบางช่วงครับเบื่อแหละครับมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าแบบ มันไม่มันชอบไม่ได้อะเรื่องแบบเนี้ยเนาะมันชอบไม่ได้อะก็แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจัดการกับมันยังไงจัดการกับความรู้สึกยังไงเนาะแต่ผม happy กับเรื่องของผมผม happy กับเรื่องแบบนี้ผม happy กับน้องที่เขาแบบ happy กับการที่น้องเขากินพาน้องเขาเที่ยวเพราะส่วนหนึ่งที่น้องเขาเป็นอย่างนี้ได้ก็ก็ต้องโทษผมด้วยผมก็เป็นคนที่ เอาใจสุดๆ spoil สุดๆผมก็มันก็เป็นความรับผิดชอบของผมอะผมก็โทษตัวเองแล้วกัน <laughs> โทษใครไม่ได้
น้อยน้อยไหมน้อยน้อยปะน้อยน้อย
เนาะ
หรือว่าเขาเลิกนอยไป
น้อย
พูดเป็นไหม
แล้วคะ
เลิกนอยเหรอครับไม่นอยครับโฟกัสเป็นคนที่ไม่นอยครับก็มีผมเนี่ยจะนอยแทนอย่างเช่นบางทีแบบว่าไลฟ์สด อยู่อย่างเงี้ยบางทีมีคนทักมาและทักแบบหน้า หน้าโดนด่ามาก ผมก็ด่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นคนตรงๆเนาะด่าไปเลยอย่างเงี้ยก็จบจบไปเพราะว่าต่างคนต่างแบบ ก็อย่าลืมว่าเราเรามาพบปะคนหรือมาพูดคุยกับคนในโซเชียลอย่างเงี้ย เราก็อยากให้อยากได้พบปะคนอ่ะเราก็เน้นอยากจะให้เจอแต่ด้านดีๆอารมณ์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมันไม่ได้จริงๆมันก็ต้องจัดซะหน่อยฮะ
ก็คือแสดงว่าเราอยากมาให้ความสุขแต่อยู่ดีทุกคนก็คือมาแบบว่าจับผิดนู่นจับผิดนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ความสุขของเขามันมาแบบแปลกที่ครับ
อืมอืมอืม
ครับผม ก็ก็เข้าใจได้
มันเคยมีแรงๆแบบเราแบบรู้สึกแบบเห็นแล้วทนไม่ได้เลยไหมคะ
อืม
เยอะครับเยอะครับบางทีแบบ บางทีมามาจีบก็มีนะ มามาจีบโฟกัสเงี้ยบางทีผมก็ร้อนนะผมก็ทนไม่ไหวผมก็โอ้โหไอเราก็นั่งอยู่ข้างๆมันยังมึงดูไม่ออกอีกเหรออะไรก็ <laughs> ว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยดูไม่ออกอีกเหรอก็ก็มันก็มีหลายๆมุมแหละครับแต่นี่แหละครับก็เราต้องจัดระเบียบให้เป็น
อะไร
วางตัวให้เป็น
ได้งี้เจมส์ดูแลอารมณ์เรายังไงถ้าแบบพอเจอคอมเมนต์ในบูลลี่เอยมาจีบแฟนเอยกลางไลฟ์อย่างเงี้ย
บางทีก็หลุดบ้างมันไม่ใช่ว่าแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกบางทีผมก็ด่าไปบ้าง
อ่า
ด่าเลยบางทีก็เออเขาทำได้เราก็ทำได้อะมันก็เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ต้องวางตัวให้เป็นเพราะว่าคนเขาเข้ามาดูเราไม่ได้ไปดูเขา
อืม
เราก็เราก็แค่แบบอ่ะก็มีน็อตหลุดไปบางครั้งแต่คิดจัดตัวเบียบตัวโรเมงนะก็แบบอ่ะเน้นพูดคุยเอาฮามาใส่เว้ยเอาสมุกสองมุกอะไรอย่างเงี้ยครับขำๆไป
แล้วอย่างตัวโฟกัสเองเนี้ยค่ะเขามีวิธีการจัดการยังไงคะเพราะว่าถือว่าโดนมาเรื่อยๆ
โอ้ก็ถือว่าน้องเขาเก่งนะถือน้องเขาเก่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็
อืม
น้องเขาก็โอเคนะโฟกัสก็เป็นคนที่เขาอยู่เป็นมาเขาดูแลตัวเองเป็นครับเขาไม่ปล่อยให้เสียงแบบนี้มันทะลุเข้าไปทำร้ายเขาเขายัง happy ได้อยู่อะไรเงี้ยและแน่นอนผมก็ happy ด้วยเหมือนกันก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรครับ
ก็คือไม่ได้คิดดำเนินการหรืออะไรใดๆด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับยกเว้นบางอันที่มันเกินไปจริงๆนะครับอย่างที่เคยมีคดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ถ้าถ้ามันต้องขนาดนั้นเราก็เราก็ต้องทำมาเนาะ ช่วยไม่ได้แต่ว่าเราจัดระเบียบได้ครับไม่มีปัญหาผมก็โฟกัส happy เหมือนเดิมครับ
แล้วมีคุยกันไหมบอกว่าลองไปฟิตให้เขาดูเลยอยากเห็นผอมบ้างใช่ไหมเดี๋ยวทำเออ
โอ้ยมีมี มีมีมีนี่มีข่าวดีมีข่าวดี
อ่ะยังไง
มีข่าวดีก็ก็เป็นช่วงที่โฟกัสเองเขาก็แบบ อยากจะ เริ่มดูแลตัวเองแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าสัญญาณหลายๆอย่างเนาะเออแล้วก็รอรอดูกันอยู่ครับว่าเป็นยังไงผมก็รอรอดูเหมือนกันผมก็รออยู่เหมือนกันครับ
จริงเรามีข้อเสนอข้อแลกเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
ยัง
ผมมีแน่นอนผมมีมานานแล้วผมมีมานานแล้วแต่เพิ่งมาเพิ่ง
อ่ะอาทิ
อย่าง
มา
เช่นอะไร
เช่นอย่างเช่น
เพิ่งมามีปฏิกิริยาครับผม
อันนี้เรายื่นข้อเสนออะไรอะคะ
แล้วสัญญาอะไรคะ
เขาเสนอดีๆครับผมผมมั่นใจว่าเป็นเรื่องดีแน่นอนถ้ารักกันดีแน่นอนครับ
อาทิเช่นอะไรกิโลละหมื่นหรือว่า
ฮะ กิโลละหมื่นโอ้ยผมว่ากล้าพูดเลยกิโลละหมื่นแต่ตอนนี้เหมือนแบบว่าเริ่มเริ่มเอาจริงแล้วตอนนี้โฟกัสเริ่มเอาจริงครับก็แบบว่าอ่ะโอเคถ้าน้องทำได้เดี๋ยวพี่ให้รางวัลใหญ่ที่สุดเท่าที่ชีวิตผู้ชายคนนี้จะให้ได้เลยเออเออก็เต็มที่ไปครับก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาเรื่อยๆเนาะ
เอออันนี้คือเริ่มเร็วๆนี้เลยหรือยังไงคะแบบเขาไปไป
ก็นี่ก็อีกไม่กี่วันเนี่ยวันนี้มาทำงานกับแน็กใช่ไหมก็นั่งคุยคุยอะไรนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวรอดูอีกสามวันเริ่มกระบวนการแล้ว
อ่า
เตรียมตัวแล้วครับเดี๋ยวรอดูโฟกัสจะสวยครับ
เออนิวโฟกัส
อะไรที่มันทำให้เราทั้งสองคนมองโลกไม่ได้แบบว่าติดลบไปตามคอมเมนต์
เพราะว่าถ้ามันมีคือคือเราไม่ได้อยากยึดติดกับแค่แง่ลบมันเป็นแค่ส่วนเสี้ยวส่วนเสี้ยวเล็กๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุกอย่างมันดีเรา happy เราเจอคนเรา happy กับการคุยพูดคุยด้านดีๆนี้มีอีกเยอะแต่แค่เราไม่ได้พูดถึงมันเราก็เราอยากให้ทุกคนย้ำย้ำไว้ครับอย่าไปสนใจกับเรื่องเล็กๆที่บางทีมันมาสะกิดใจหรือมาเบรกเราทั้งๆที่แบบเหมือนกับเส้นผมบังภูเขาอะครับอย่าอย่าอย่าไปยึดอะไรแบบนั้นครับ
อ่ะเจมส์เมื่อกี้บอกว่ารางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตของผู้ชายก็แบบว่าขอแต่งงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ยรอดูครับใจพยายามอยู่ใจพยายามอยู่ครับพยายามอยู่
พยายามอยู่
พยายามอยู่
สวยเพื่องานสำคัญอะไรอย่างนี้เปล่า
ใช่ครับต้องสวยเพื่องานสำคัญครับ
อ่ะไปถึงโฟกัสมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ หนีไปแล้วผมไม่กล้าสัมภาษณ์หรอกโดนไปดอกขนาดนี้จั่วขนาดนี้ครับ
เราตั้งเป้าไหมคะว่าแบบจะต้องแบบภายในกี่เดือนอะไรอย่างนี้
เออกี่เดือนกี่ปี
ก็ไม่ได้รีบแต่เร่งหน่อยแล้วกัน ครับผมก็พยายามจะพยายามจะทำให้ได้ครับคือตัวผมเองก็แบบมีแผนอะไรของผู้ชายเนาะมีระยะเวลาอยู่เราก็อยากจะทำให้มันอยากเราอยากเต็มที่ในส่วนของเราอ่ะแล้วก็ผมเชื่อว่าน้องเขาก็รอที่จะเต็มที่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้น้องเขาแบบเพิ่งมาเริ่มไงเราก็ตามสบายน้องพร้อมเมื่อไหร่พี่ก็พร้อมนะ
ก็คือพูดได้เลยว่าเตรียมจะแต่งงานไหม
ก็คิดคิดว่าอย่าเพิ่งไปถึงแต่งเลยเอาเอาพิธีเล็กก่อนพิธีก่อนหน้านั้นก่อนเนาะเอาแค่มั่นก่อนเนาะ
อ๋ออาจจะมีแบบขอแต่งงานอะไรอย่างนี้เนาะ
เอาให้รอดก่อนเอามั่นให้รอดก่อนแต่งงานค่อยว่ากัน
เออ
ปีนี้ไหมคะเจมส์
ปีนี้ไหมครับพยายามให้เป็นปีนี้อยู่
เออ
พยายามให้เป็นปีนี้ครับ
เออก็ไปบอก
ครับก็สู้ๆอยู่ครับ
ก็บอกโฟกัสเนาะบอกว่า
บอกโฟกัสครับฝากเป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะ สู้ฝากเป็นกำลังใจให้น้องถ้าน้องก็ออกมาสวยปังก็ผมว่าทุกคนน่าจะได้มาเจอน้องอีกเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวรอเจอผมเองก็คอยเป็นแฟนที่ดีทำงานในแบบของผมไปแล้วก็คอย support น้องแบบนี้ไปเรื่อยๆครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกสื่อที่ จริงๆแล้วอ่ะคอยให้กำลังใจโฟกัสคอยแบบว่าลงข่าวโฟกัสหรือคอยแบบว่าช่วยโฟกัสอ่ะผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะผมพูดเลยจริงๆอ่ะผมคอยดูพี่ๆหลายๆคนหลายๆสื่อหลายๆช่องทางมานานแล้วแล้วผมเห็นพี่ๆมีความเอ็นดูให้กับน้องเยอะอย่างเงี้ยผมอยากจะขอขอบคุณเป็นอีกคนหนึ่งเป็นตัวแทนขอบคุณเขาด้วยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอเค น่ารัก
ครับผม
ที่ดีนะน่ารัก